เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาแล้วนะฮะกับเกมผีนะครับผมกับคลิปที่แล้วไม่ใช่คลิปที่แล้วเดี๋ยวผมตัดลงให้แล้วกันนะผมไปเล่นเกมเดโวกันมาแล้วนะครับซึ่งก็ไม่สำเร็จนะฮะก็ทุกคนน่าจะไม่เห็นกันนะครับผมเดี๋ยวตัดบรรยากาศนิดนึงลงให้แล้วกันนะครับผมสำหรับเกมเดโวที่พวกผมเล่นกันนะครับ <laughs> กูไม่อยากเล่นแล้ว <laughs> ป๊อปป๊อปป๊อปนำพวกมึงนำกูเลยให้กูอยู่ตรงกลางได้ไหม กู ไม่ไหวแล้ว กูอยากจะกด ESC แล้วออกนะทีเลย กูไม่กล้าทำอะไรมันมีจุดแอบไหมกูไหมกูอยากไปอยู่ตรงนั้นทั้งคลิปเลย กูขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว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  อย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกู อย่าทิ้งกู อย่าทิ้งกูกูไป กูอยู่ไหนพวกมึง อย่าทิ้งกูดิ กูว่า กูตัดคลิปไปตรงนี้แล้วก็ตัดเข้าเกมอื่นดีกว่า ก็นะ ไม่ไหวนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนเกมนะผมเป็นพาซิฟี่นะฮะผีน้อยน่ารักของเรานะครับผมเนื่องจากว่าเราเคยเล่นกันมาแล้วนิดนึงนะผมอาการกลัวผมก็เลยจะแบบลดทอนลงมานิดนึงนะฮะอยู่ในเกมที่แบบว่ารับได้นะครับผมมาแนะนำกับตัวละครกันเหมือนเดิมนะครับผมมีปักกับป๊อปเหมือนเดิมนะครับผมกดอะไรนะเริ่ม
หน้าห้อง
อ่า
session ใช่ไหมมามีเรื่องนะครับผมเกมนี้นะฮะโอ้เกิดอาการ lag นิดนึงนะครับผม ก่อนที่จะรับชมคลิปต่อไปกันนะครับผมขอแจ้งอะไรไว้ก่อนนะฮะเนื่องจากเกมนี้มันกินสเปคหนักมากนะผมแล้วคอมผมนะคือมันเป็นคอมโปเตโต้แล้วนะครับผมแล้วมันรับไม่ไหวนะฮะอัดมานี่คือกระตุกทั้งคลิปเลยนะผมยังไงก็ขออภัยไปด้วยนะครับแล้วก็ด้วยความกลัวของผมนะทำให้ผมแบบว่าหันหน้าซ้ายขวาไวมากๆนะผมคือแบบหันซ้ายที่หันขวาที่แบบไวมากๆนะครับผมใครที่เป็น motion sick หรืออะไรก็ดูจอเล็กเอานะครับผมขออภัยด้วยครับไปรับชมคลิปกันต่อครับมาแนะนำตัวละครกันก่อนนะครับผม
หายไปแล้วมีอยู่สอง
นี่นี่นี่อยู่ทางนี้
ป๊อปจะเป็นคนที่ ป๊อปจะเป็นตัวใหญ่ๆนี้นะครับผมกระโดดได้ป๊อป ตัวในปักจะเป็น
ไอ้เหี้ยกระโดดไปโดดมา
ไอตัวนี้นะฮะผมเนี่ยโดดไปโดดมาเป็นจิงโจ้อยู่นะครับผมมา โอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่พูดเยอะนะครับผมเราเคยเล่นกันมาแล้วนะครับผมเราค่อนข้างรู้งานกันแล้วนะครับว่าเล่นกันยังไงนะ
ไปไปไปนี่
เปิดกราฟิกต่ำดิเบนซ์
ยังไงวะ
เปิดกราฟิกต่ำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โคตรลื่นอ่ะลื่นปื๊ดเลย
โอ้ยงั้นขอแป๊บหนึ่งนะ ผมขอเปิดกราฟิกต่ำนะครับผม ถ้าภาพกากเกินขออภัยนะรู้สึกว่ามัน lag มากๆนะ
แล้วกูได้ตุ๊กตามาตัวหนึ่งอะ
ช่วงแร กผีมันจะมาไม่ได้นะครับผมก็เลยค่อนข้างกล้าเดินนิดนึงนะฮะ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นผมกลัวหรอกนะครับผมเกมนี้นะน่าจะไม่กลัวหรอกกู แต่กูน่าจะหลงแทนแล้ว
มันอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย อ๋อเหี้ย
กุญแจมันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนไง อยู่ในห้องอ่ะ
ไป โอเค ถ้าขึ้นไปแล้วมันจะอยู่ในโหมดที่เจอผีแล้วนะเพราะงั้นผมจะกลัวแล้วนะฮะไปพวกมึงนำ
เอ้า
ไม่ หาวิธีดับไม้ก่อนได้ไหมกูอยากได้วิธีดับไม้
น่าจะ drop ไปได้บ้างนะ
โอ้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 ผ่านหน้ากูไปเลยเมื่อกี้
อะไรผ่าน
เจ้าของบ้านนะ
นี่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 
อะไรผ่านหน้าเฮ้ย
อีน้องเนี่ย
รอไง
กูจำได้ว่าเกมนี้นะ ไม่ว่าจะอะไรอันตรายก็ตาม
มึงอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
กูอยู่ทางลงไปข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเออเฮ้ย
เอาเป็นเดิน
นี่ไง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โอ้
เออ
เอาแล้วเอาแล้วเอ้ย
เออ
อยู่ไหนวะ
เออ
อยู่ไหนอยู่ไหนเบนซ์อยู่ตรงกลาง
เออ
เอ๊ะ
เดี๋ยวกูไปปักรับให้
เออเออ กู
กลัวอะไร
กลัวไหม
เออ
เอามันอยู่ไหนอะ ไหนวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียง
คือ ผมจำได้ว่าเกมนี้นะครับผมไม่ว่าจะเกิดอะไร
เสียงมาแล้ว
วิ่งวิ่งได้วิ่งได้มันไม่ได้เร็ว
ขึ้นก็ตาม จะมี ถ้ามันไล่เราเมื่อไหร่นะครับผม
คำราม
ไอ ตุ๊กตาของเราเนี่ยที่เรามีไว้ในมือเนี่ยเราจะสามารถใช้กันผีได้ทีหนึ่งนะฮะ มาแล้วมาแล้ว
นะ
เสียงเครื่องยนต์
นั่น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 อยู่ทางโน้น นั่นน่ะเห็นไหม
นี่ไงบินอยู่
มาทางไหนก็วิ่งไปวิ่งไปวิ่ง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 
บินอยู่นะ
นั่นน่ะนั่นบินอยู่บินอยู่นะบินอยู่นะเฮ้ย
อ๋อวิ่ง วิ่ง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 เลยวิ่งเลยเปลืองตุ๊กตา
อ้าวหายไปแล้ว
หายไปละพอละ
หายไปแล้วอะ
ไปยัง
นี่อยู่นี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 ่
อ้าว อะไรวะเนี่ย
แล้วมันทำไมมันไล่ตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันก็อย่างนี้อยู่แล้วนี่อยู่เนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ย แวบๆไปแล้ว
ยังไม่ได้กุญแจห้องใต้ดินเลยนะ
อ้าวคุณเดินออกบ้านไม่ได้ได้ไงวะ
มันแวะทุกที่เลยวะ
เว้ย
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
ก็วิ่งไปสิ
วิ่งไปดิมันวิ่งไม่เร็วอะ
เอาดีให้มาอุ้ย
เออวิ่งช้าจ้ะ
มันจะไม่วิ่งไปเจอแฟลชเลย
เอ้ย
ต้องเผาสัก8 ตัวไอ้เหี้ยมึงจะเห็นเจอแฟลชอะ <laughs> ตัวแดงแป๊ด
แกแกแกเฮ้ยก็ขึ้นไปด้านบนได้เลยเนี่ย
อ้าวเหี้ยทางตัน
เฮ้ย
ทุกคนอาจจะเห็นผมเงียบนิดนึงนะผมเนื่องจากว่าโหมดจริงจังนะฮะ วิ่งตามเพื่อนแบบจริงจังนะครับผม
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เสียง ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เนี่ย
<laughs>
เบื่อเสียงเครื่องยนต์มากเลยแม่ง บินบินปาดหูซ้ายขวาดิ
กูลดเสียงไปแล้วกูเลยไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
อ้าวเหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปาดปาด
ตันนี่
เฮ้ย ตัด
เนี่ยแบบ อะไร <laughs> ก็เปิดประตูมึงตกใจอ่ะ
<laughs> ทางเมื่อกี้แหละ
ไหนอะ
เหี้ย
นั่นน่ะไอ้ที่ปังเปิดประตูอะทางนี้แหละ เอออันเนี้ย
อ๋อ
น่าจะห้องโถงใหญ่
มองไม่ค่อยเห็นเลย
อ๋อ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 พอเข้าห้องโถงเราค้างนิดนึงนะผมคอมพิวเตอร์ของผมรับไม่ไหวนะฮะ
โหลดผีโหลดผี
เออนั่นน่ะหนังวนวนวน
ตัวผีตัวผี วิ่งไปวิ่งมา
ไม้ขีดไฟนี่ทำไมไม่หยิบสักทีเนี่ย
กูหยิบไปแล้วกูหยิบไปแล้วกูมีแล้วมันหยิบซ้ำไม่ได้
กูมีแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
หยิบ
เฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อยไอ้เบนโดนละ
บ๊ายบาย แล้ว
อ้าวกูให้ตุ๊กตามันอยู่ ได้ปะวะตัดแอนิเมชัน cancel animation
Cancel พ่อ แล้ว
ไอ้เบนไม่ตาย
โดน ก็มึงยังไม่ตายไง
คือให้กูตกใจฟรีด้วยนะมึงบ้าเปล่า กูไปละไอ้เหี้ยกูหาของละมาผีมันหายละ
ให้กูตกใจฟรี
โอ้โหเหี้ย
เออว่ะได้คิดเหมือนกันให้เป็นโดนผีหลอกแล้วค่อยไปช่วยมัน เออได้คิดเหมือนกัน
ไม่มีอะไรแล้ว กูมากูเปิดโหมดใจกล้าละตอนนี้
เพราะว่าเราหากุญแจให้ครบก่อนนะแล้วค่อยเริ่มเผา
เออ
ตอนนี้คนตาบอด
คือแบบเอาบอกแล้วทุกคนไหนๆผมก็แบบเปิดโหมดใจกล้านะผมว่ายังไม่มีเสียงร้องของควายนะฮะ <laughs> คือเกมนี้นะครับผมมันต้องหาของค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วไอ้สามตัวเนี่ยแม่งเปิดหมดแม่งเป็นคนแก่ทุกคนนะครับผมคือจะมองอะไรกันไม่ค่อยเห็นนะฮะ เว้ย
มาแล้วเสียงมาอยู่ข้างหน้าเราเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนกูกันไม่ได้กูกันไม่ได้กูกันไม่ได้
อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
อยู่ข้างล่าง ข้างล่าง
กู
แกแกแก
วิ่ง
แก
อย่าวิ่ง
แกแก เฮ้ย
อ้าวทางนั้นทางตันนะ
เอ้าเอ้า
เหี้ย
ฟังแต่กูด้วย
โอ้แม่งเลย ปิดประตูแม่งเลย
มันเปิดประตูได้
อ่ะพร้อมนะเตรียมวิ่ง
เออ
หนึ่งสอง อยู่หรือเปล่า
ไป
ไม่อยู่นะ
เดี๋ยวเราไปไหนแล้วไม่รู้ไอ้เหี้ยกุญแจไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
กูมองงมหากุญแจกันเหรอเนี่ย
เออ
คนตาบอดหากุญแจ
เฮ้ย นี่คือสาเหตุที่ไม่เล่นพับจีกันเนี่ย
เปิดแม่ง
เออ
ตาบอดชิบหายเลย
ข้างบนเอ้ยอันนี้เป็นทางขึ้นข้างบน
ห้องใต้หลังคาห้องใต้หลังคาต้องมีกุญแจดอกหนึ่งดิ
เพราะด้านหน้า
ว้า
มาแล้ววะ
มีเสียง มีเสียงวืดรถ
ยูเซนโบ
กูกลัวทุกการทุกเสียงบินรถอะ
โอ
เฮ้ย
มาแล้วเนี่ย
้มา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 
เออกูใช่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 
อ้าวเฮียทางตัน
ดี
คือกูจะได้กูจะได้กูจะได้ ตรงๆเลยนะแบบเอากี่ตรง
กูหลงทางแล้ววะ
เอากี่ตรง
ตรงๆนะ
เออ
กูหลงทางวะ
กูก็หลงแต่มีอีกตรงหนึ่ง
กูก็หลง
อะไร
กูปวดเยี่ยวอ่ะอันนี้ประตูห้องนอนปั๊บเออ
เตี้ย มาเปิด
ห้องนอนหาเดี๋ยวเปิดมาเป็นห้องน้ำไปสัตว์
ตุ๊กตา ห้องนอนบ้านพ่อ
ห้องนอนห้องนอนมากเลย นี่ห้องนอนนี่ห้องนอนห้องนอนห้องนอนอยู่นี่
นี่กุญแจไอ้ปักเก็บ ไปคนละอันละ
ปักเก็บได้ปัก
เร็วเร็วเร็วกูมีบ๊อบบัญชีอยู่
ห้องอะไร
ห้องใต้หลังคา
เร็วเร็วเร็ว
มาเป็นเยี่ยวเขียวเหี้ยอะไรวะ
กูนี่ไอ้ปักเอออู้
เนี่ยเราต้องจับตามจับพวกมันให้หมดเลย
แล้วก็นี่กุญแจ
แจกุญแจกุญแจ นี่ได้แล้วไป
ห้องใต้ดิน
ไป
ใต้ดินไป
ประตูนี้ ประตูหลังอ๋อ
ตัวไหน
เว้ยไอ้ปัก
หมาอะไรสัตว์ ปัก
โอเค
มึงรอแท้งตรงนี้
อะไรอยู่นี่
กูเปลี่ยนตัว อยู่ไหน
อ๋อไปทางนี้ไปขวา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 ผีอยู่ซ้าย
โอเค
หลงทาง
มากูแทงให้
นี่ไง
แทงแล้วไป
เฮ้ยเก็บไอตัวที่วิ่งมาอยู่
เก็บโอเคมา
ไอ้เหี้ยขวางเลยสัตว์
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอ
ถอยไป
โอเค
เออ
เออ
ไหนวะ
ป๊อปอยู่ไหนเดี๋ยวผมไปรับป๊อปกูไปรับป๊อป
อยู่ห้อง
โอเคมา
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ชึบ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 ไอสัตว์คนละห้อง
เดี๋ยววะ อ๋อนี่ไง
จะเป่าทีนึงไม่เดินหลงทีนึงไอสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย มีปืนหรือยัง
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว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 
นี่เออ เฮ้ยเสียง
เฮ้ย
กูเดินกูอยู่หน้าห้องให้กูอยู่หน้าห้อง
ปิดประตูปิดประตูก่อนไหม
เร็วเร็ว
กูอยู่หน้าห้องให้
มึงไม่ต้องหน้ามึงปิดประตูเข้ามาแล้วปิดประตู
ไม่ต้องอยู่ ปิดประตูแล้วเข้ามา
อ่ะ
กูใส่แล้วนะ
เผาได้เหรอ
เอาเลย
อ่ะ หกแล้ว
อันนี้ตัวนี้ห้า ไอ้เบนซ์มึงรอแทงหน้าห้องไป
กูอยู่นี่กูอยู่หน้าห้อง
เออมึงแทงเลย
เออ
รู้สึกสามตัวสุดท้ายมันจะโหดเพราะงั้นต้องหาทีเดียวสามตัวแล้วเผายัดยัดไปเลย
โอเค โอเค
ไปหา
เปิดเลยไหม 3 2 1 ไป
ไปเลย
โอ้โหแม่งก็กูเกลียดการแบบเดินทีนึงเออนี่
นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ชึบกูเดินหน้า เฮ้ยนั่น
เป็นต้องเดินนำ
ผีอยู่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  ผีอยู่ทางนั้นไปทางนี้ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้มาทางนี้ทางนี้
อ๋อ
ขังไว้ในห้องไหมแล้วค่อยเผาทีเดียว
เออ
เออขังไว้ในห้องดีกว่า
เออ
เดี๋ยวเออมันปักอยู่มันปักอยู่ไป
นี่ไงอยู่ข้างนอกไง
ปิดประตู
หลงปัง
พอเผาเสร็จ
มาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โต
ปิดประตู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 
เออปิดประตูเออ
ใครเผาเสร็จปุ๊บถือ
กู
ตุ๊กตาให้พร้อมเลย
เผาแล้วกู
อ่ะ
ไม่ถือตุ๊กตาเลยถือตุ๊กตาเดินอยู่หน้าห้องเลย
ปึ๊บ ปึ๊บโอเค กูยืนแทงกูยืนแทงกูยืนแทงอยู่ มาเลยหนุ่มมาเลย
เผาแล้ว
เอาเลยเผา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 
เผาแล้วเร็วดีเหี้ย
มาเลยเร็ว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 
รอ
ไม่ช้าเลยไอ้สัตว์
โอ้ย มึงตายช้าจังเฮ้ย เออ
ไม่ช้าเลยเว้ย
เออ อุ้ย เสียงอือหือ
ช้าง
อือหือ
ช้าง
แม่งเปลี่ยน
แล้วเปลี่ยนได้เดือด กูคลิกซ้ายรัวๆเนี่ยมา คลิกซ้ายรัวๆเนี่ย
กด
เร็ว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 
กดจีด้วย ด้วย
เออ
เรียบร้อยไป ร้อย
แล้วไงต่อ
ไปเอา
ไอ้เผาไม่เสร็จเลยนี่
เฮ้ยไปแล้ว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 เสียงมันตายแล้วมันตายแล้วเสียงแบบนี้มัน
หลับแล้ว ของแล้ว
นี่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  ไอ้ใครอุ๊บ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 เออ
อุ้มแล้วเดินออกประตูใหญ่ไปเลยนี่ไง
โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วมันอยู่หน้าประตูพอดีเลยเฮีย
ไหน ไม่ใช่เราต้องไปทางรถเราดิ
รถ รถเราอยู่ไหน
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา กูบอกเลยพอจบเกมแล้วกูกล้า
จบเกมเลย
ไอ้สัตว์เนี่ย
นี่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 
คนลุงผู้ชายเลย แล้วมึงอุ้ม
เออ
อุ้มเหมือนคนชั่วเลย ไม่เหมือนแก๊งลังพานอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยตุยท้องแล้วพาขึ้นรถใหญ่สัตว์รู้จักอะ
เออสักทีเว้ยเอ
หมดแล้ว
อ
แล้ว
ไอ้คลิปไอ้เหี้ย
โอเคนะครับผม
จบแล้ว
เย้ผ่านเว้ย
ชนะพวกมีติดบัก
สรุปโดนอยู่กู โดนคนเดียวคือกูอะไรวะ
ใช่อ้าว
โอเคนะผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะก็เล่นผ่านกันไปแล้ว
ชนะพวกมีติดบัก
ชนะเพราะผีติดบั๊กนะฮะชนะก็
โคตรทุเรศเลย
ไม่
คือชนะเว้ยเราไม่สนวิธีการโอเคนะผมในคลิปวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็นะจัดให้แล้วนะผมเกมผีนะผมเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพยายามกั้นใจไปเดโวให้ได้นะผมครั้งหน้านะครั้งนี้ขอเอาเกมนี้ไปก่อนนะผมถึงวิธีชนะก็เห็นกันอยู่นะฮะพวกผมนี่คือใช้กำลังจากสุดความสามารถในการชนะเกมนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ
ไรสัตว์
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว
เย่
บ๊ายบาย